ค่ะผลงานตอนนี้ใช่ไหมคะก็เพิ่งถ่ายละครจบไปหนึ่งเรื่องค่ะก็เรื่องทางผ่านกามเทพทางช่องสามค่ะแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินทางช่องสามละครรีเมคใช่ที่มีทุนกระหม่อมมามาเล่นด้วยใช่ค่ะแล้วก็กำลังจะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะแต่เปิดกล้องปีหน้าค่ะยังไม่ได้เริ่มแบบถ่ายอะค่ะแต่ก็คงเร็วๆนี้ค่ะ ปลื้มใจค่ะดีค่ะปลื้มใจค่ะดีค่ะก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นแบบส่วนหนึ่งในเรื่องนี้แล้วก็ได้เล่นกับทุนกระหม่อมด้วยหลายๆอย่างด้วยอะค่ะ ค่ะเกร็งมากแล้วด้วยแบบส่วนตัวดิวเล่นเป็นตัวร้ายด้วยไงดิวก็ยิ่งเกร็งไปใหญ่ใช่เกร็งมากค่ะคงคงต้องมีเวิร์กช็อปละค่ะแล้วก็คงต้องให้คลายคลายความเกร็งแต่คือเท่าที่ดิวสืบๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าแบบท่านทำงานด้วยง่ายไม่มีอะไรค่ะแล้วส่วนส่วนตัวแล้วดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินดิวชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วดิวก็เป็นคนดูอยู่แล้วก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นยังไงก็ ก็ก็ก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะค่ะตอนนี้มันก็มีทุกกระแสอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้กลัวอะไรค่ะไม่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 ได้คิดอะไรอะไรเลยค่ะก็คืออะไรจะเกิดก็เดี๋ยวก็ก็ค่อยว่ากันละกันเนาะ ทำเต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
ได้ชมกันเมื่อไหร่ครับสำหรับละครเรื่องนี้
อุ๊ยยังไม่เริ่มถ่ายทำเลยค่ะดิวว่าถ้าจะได้ชมจริงๆก็น่าจะเป็นปีหน้าค่ะ อ๋อรู้สึกดีใจด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้เชียร์ค่ะไม่ได้เชียร์เฉยๆค่ะถ้ากิฟเขาคิดว่าดีแล้วดิวก็ดิวก็เล็งเห็นว่าดีคือน้องเขาก็น่ารักดีเขาก็พยายามแบบเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีปรึกษาเราไหมครับ
มีถามถามแต่ส่วนตัวคือดิวไม่ติดอะไรกับบี้อยู่แล้วก็คือน้องเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็น่ารักของเขาอะเนาะค่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นซินเดอเรลล่าสิ ซินเดอเรลล่านี่ต้องอยู่ในห้องครัวนะไม่เป็นไม่เป็นค่ะก็ปกติค่ะไม่มีอะไร
กับทางบ้านเขาดูแลเราดีไหมครับพี่ดิว
เขาดูแลเราดีมากค่ะดีมากค่ะ ซื้อรถ ดิวซื้อใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะรถรถคันสีแดงคือดิวซื้อเองค่ะแต่พี่ไผ่เขาก็มีซื้อรถมาไว้ให้ดิวเปลี่ยนขับบ้างคันสีเทาแต่ไม่ได้ซื้อให้ดิวนะให้ขับแบบเหมือนขับคันเล็กกลัวขับคันใหญ่แล้วไอ้นั่นค่ะก็มีซื้อแบบมาให้เปลี่ยนขับเฉยๆค่ะใหญ่เป็นเงินดิวเองค่ะคันคันสิบเจ็ดล้านดิวซื้อเองส่วนคันเล็กก็คือเขาซื้อออกมาไว้ให้แบบเผื่อแบบไม่อยากเอารถสิบเจ็ดล้านไปขับอะไรเงี้ยมันแพงไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาคันเล็กมาไว้ให้สับเปลี่ยนบ้างค่ะใช่ค่ะน้ำพักน้ำแรงทำหลายอย่างนะคะ ทำหลายอย่างค่ะเชิงปลื้มหรอกค่ะเขาก็เอ็นดูแล้วเขาก็คงเห็นว่าเราเป็นลูกสาวคนหนึ่งสิ่งที่เขาพูดก็คือเขาก็เขาบอกว่าเขามีแต่ลูกชายแต่วันนี้เขามีลูกสาวแล้วก็มันไม่มันคงไม่ใช่ความรู้สึกปลื้มน่าจะแบบรักเราแล้วก็เอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า ถ้าจริงๆชีวิตดิวเปลี่ยนดิวว่าชีวิตดิวเปลี่ยนตั้งแต่ดิวอะมาอยู่กับพี่หวานเจี๊ยบแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงมากกว่าเพราะว่ามันก็ค่อยๆแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆดิวว่าถ้าสมมติว่าสมมุตินะพี่ไผ่เขาจะปิ๊งได้ด้วยความสวยถ้าไม่มีพี่หวานดิวก็คงไม่สวยไหมมันก็คงแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ได้เพราะเขาหรอกค่ะถึงชีวิตเปลี่ยน งานหนักขึ้นมากค่ะ ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอถามคุณแม่ว่านักข่าวถามว่ามีอะไรให้อีก <laughs> ไม่ไม่มีละค่ะ <laughs> ก็ก็แล้วแต่คุณแม่ ยังเลยค่ะยังเลยค่ะ ยังอีกสักพักหนึ่งเลยอะค่ะไม่มีค่ะไม่มี คือมีคุณแม่ถามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือไม่มีการคุยกันแบบจริง ๆ จังๆอะค่ะ มีละครอีกค่ะ อีกสองเรื่อง ก็ยังไม่ว่างแต่งงานอยู่แล้วค่ะ plan อะไรเลยค่ะ ก็คือถ้ามีงานให้ทำก็คือทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่มีโปรแกรมว่าแบบโอ้อยากแต่งงานหรือว่าจะแต่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ